โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง สวัสดีครับ โรงเรียนของเราตั้งอยู่เลขที่ เจ็ดสิบสาม หมู่ เก้า ตำบลไร่หลักทอง อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี เปิดทำการตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบสาม โดยพระภิกษุแดง และปัจจุบันนายสมคิดบุตรสนม ดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน โรงเรียนวัดกลางคลองหลวง เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนจำนวน ห้าสิบแปด คน คณะครูและบุคลากรโรงเรียนวัดกลางคลองหลวง หนึ่ง นายสมคิดบุตรสนม ผู้อำนวยการโรงเรียน สอง นางสาวละเอียดหมี่เฟื่อง สาม นายบุญสมศรียี่สุน สี่ นาย PHIPHAT NOKPRASOET ห้า นางสาวหัตถยามานะ หก นายศิริรัตน์นาคสุด เจ็ด นางสุนันทามีสิริ แปด นางสาวชมัยพรสังคง เก้า นางสาวอัญชุลีกาญจนะสาย สิบ นางสาวรุ่งเรืองมากูล สิบเอ็ด นายกิตติศักดิ์ศรีคัฒนา สิบสอง นายอนุชาสิริสวัสดิ์ และ สิบสาม นางอำนวยธาราดล โรงเรียนของเรามีการบริหารจัดการงานโดยแบ่งออกเป็นสี่ฝ่าย ได้แก่ หนึ่ง งานวิชาการ รับผิดชอบโดย นายบุญสมศรียี่สุน มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา และมอบหมายให้ครูสอนตามความรู้ความสามารถและความถนัด สอง งานงบประมาณ รับผิดชอบโดย นางสาวละเอียดหมี่เฟื่อง และนาย PHIPHAT NOKPRASOET มีการจัดทำแผนการใช้งบประมาณ และการประชุมภาคีสี่ฝ่าย เพื่ออนุมัติใช้แผนงบประมาณ มีการกำกับติดตาม ตรวจรับงาน และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการ สาม งานบุคคล รับผิดชอบโดย นางสาวชมัยพรสังคง มีการวางแผนอัตรากำลัง ระดมงบประมาณเพื่อจัดจ้าง และมอบหมายให้ครูผู้สอน สอนตามความสามารถและความถนัด สร้างขวัญและกำลังใจให้แก่บุคลากรภายในโรงเรียน และส่งเสริมการพัฒนาความรู้ความสามารถทางวิชาชีพ สี่ งานบริหารทั่วไป รับผิดชอบโดย นายศิริรัตน์ นาคสุด และนางสาวหัชยา มานะ มีการพัฒนาระบบเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การประสานงานและพัฒนาเครือข่ายการศึกษา วางแผนการบริหารการศึกษา และส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอน ด้านนโยบาย รับผิดชอบโดย นายสมคิด บุตรสนม และนางสุนันทา มีศิริ มีการส่งเสริมกิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมรักการอ่าน และส่งเสริมให้ครูผู้สอนใช้สื่อ เทคโนโลยี และนวัตกรรมต่างๆ ในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียน